สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือต้มไข่นะครับ ไม่ได้กินวันเดียวครับก็เอาไว้กินวันพรุ่งนี้ด้วย วันนี้ผมจะมาทำลาบให้ดูนะครับลาบลาบเนื้อให้ดูนะครับ ครับผมทุกคนนี่ก็คือเนื้อดิบนะครับ ผมจะทำลาบนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ก็จะมีมะนาวนะครับ แล้วก็มี น้ำปลา น้ำปลาร้าแล้วก็ ชูรสนะครับ แล้วก็ข้าวคั่ว แล้วก็คนๆให้เข้ากันแล้วก็ไปคั่ว คั่วเสร็จแล้วค่อยเอาผักลงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวขอปรุงเครื่องก่อนครับ ผมทุกคนเราก็จะคลุกใส่กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักนะครับที่ผมจะเอาไว้ลงอีกทีตอนคั่วเนื้อนะครับ ก็จะมี ต้นหอมผักชี แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ ให้หัวหอมนะครับ หัวหอมที่ผมหั่นไว้นะครับ หัวหอมแดงนะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับ ครับผมผมก็บีบน้ำมะนาวใส่ลงไป ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา ชูรส ข้าวคั่วพริกผงนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันกับเนื้อนะครับ ทุกคน คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราค่อยเอาไปคั่วนะครับ ใครจะกินดิบก็ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมไม่กินดิบนะครับ ครับทุกคนนี่เราก็ปรุงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาคั่วนะครับ เทลงไปเลย นะครับ แล้วเราก็จะคั่วนะครับ คั่วให้มันสุกก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ใส่น้ำมันนะครับคั่วกระทะเปล่าๆเนี่ยนะครับคั่วกระทะเปล่าๆนี่เลย กำลังคั่วอยู่นะครับ มันก็จะคล้ายๆแบบ หอมมากครับทุกคนคล้ายๆผัดกะเพราเลย แต่ผมก็จะเอาพริกแห้งมาคั่วด้วยนะครับ ให้มันสุกสักหน่อยก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาผักลง หอมมากเลยครับพี่ๆเพื่อนๆ ก็ เนื้อก็เริ่มสุกแล้วนะครับ น้ำมัน น้ำ มีน้ำด้วยครับ หอมมากเลยครับ หอมมากเลย ครับผมใส่ผักลงไปครับ ใส่ผักลงไปเลย คลุกให้เข้ากันนะครับ ทุกคน ให้มันสุกอีกสักหน่อย ให้ผักมัน สะเด็ดความร้อนสักหน่อยแล้วก็สุกแล้วครับ ที่จริงก็สุกแล้วแหละครับ แต่ว่าคลุกให้มันเข้ากันให้เครื่องมันเข้ากับ กับ กับเนื้อหมูที่เรา ทำลาบนะครับ ก็สุกแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆเราก็จะไปเทใส่จานนะครับ สุกแล้วโอเคครับ ครับทุกคนก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมทำคลิปสั้นที่สุดเท่าที่ทำได้ครับนี่ข้าวที่หุงไว้นะครับ อันนี้คือไข่ตุ๋นนะครับเอ้ยไม่ใช่ไข่ต้มนะครับ ไข่ลวก แต่ว่าผมจะใส่มะนาวแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ พริกป่นลงไปนะครับ อันนี้ไงครับทุกคนที่เราทำ เราทำไปนะครับ อร่อยมากเลยครับทุกคนอร่อยจริงๆ โอเคครับทุกคนก็ จบแล้วครับคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็แสดงความเห็นได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ